นี่เวลาแล้ว โอเค โอเค ตั้งก่อน ตั้งก่อน โอ้ ได้แล้ว เรามาถ่ายคลิปกันดีกว่า มาเลย แค่ส่งมา ส่งมา เออ แล้ว ไปเลย สู้ได้ด้วย เจ๋ง นี่ ทางนี้ ทางนี้ เจ๋ง มาเลย ว้าว แลนดิ้งสวยงาม ว้าว เจ๋ง นี่แน่ ไปเลย ปิ้ว ว้าว ใช้มั่งสิ โอเค ไหนลองดูหน่อย พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เด็ดโด กระเด็นกระดอน เจ๋ง ลองเลย ว้าว ว้าว ฉันขอแล้วกันนะ มานี่ เพื่อทำแบบนี้ โอเค โอ้โห เจ๋ง เอาเลย พร้อม เยโด โอเค พร้อมตั้งกล้องแล้ว เฮ้ย ชุดเลย เล่นให้สุดไอ้น้อง ปิ้ว ฮึดจ้า เจ๋ง เออกล้อง เออยังเป็นไรไหมเนี่ย ใช้ได้อยู่ โอเค พร้อมนะ นี่ศัตรูของเรา ขี่ตั้งกล้อง อ่ะ เลย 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 เลยครับ เลย เลยครับ นี่ เยอะ นี่ พร้อม นี่นะ เตะขึ้นสู่ฟ้าแล้วก็ตกไป นี่ หมุนลูกคอร์นาโดขั้นสุดยอด ลงแลนดิ้ง เจ๋งว่ะ โอ้โห โคตรดี เจ๋ง โคตรดีเลยอ่ะ งั้นก็ เฮ้ย ทำได้แล้ว ในที่สุดก็อัดเสร็จแล้ว ทำอะไรของนายน่ะเขียว ก็ฉันจะทำสิ่งหนึ่งนี่แหละ เชื่อมต่อกับไฟล์โทรศัพท์ของฉัน และก็บูม ตัดต่อให้เรียบร้อย ให้มันดูดีขึ้น โอ้ นายทำอย่างนั้นเหรอ ก็แหงอยู่แล้วล่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็เรียบร้อย ก็รอ มาแล้วคลิปของฉัน ดูกัน ไหนดูหน่อยสิ เป็นไง โอ้ แต่มันนายนั่นน่ะ โอ้โห เทพเลย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ทุกคน นี่ฉันไม่ได้จะบอก เอาหน้าจอให้มันขยายใหญ่ขึ้นยังไง ไหนก็ดูกัน เออ ทำยังไงอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน YouTube ไง ใส่ YouTube เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ฉันใส่มั่ง ลงเลย ทีนี้ก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป แล้วก็พิมพ์ มอสไหนก็เปล่า ก็แต่ละกัน ไปเลย มอสผู้ใหญ่ละกัน เจ๋ง เอาเลย ช่องเขียวเอง โคตรนายดีหว่า อยู่ในเกาฉันเลยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ดูนั่นดิ ว้าว โห เจ๋งอะ เฮ้ย ทำได้ไงเนี่ย เฮ้ย นั่นมันนายโคตรจบ ปิดด้วยสวย มานี่ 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 โอ้ โอเค โอเค เย่ เย่ ไหนดูหน่อยสิ เฮ้ย เห็นไหม นี่มันระเบิดนี่นะ เจ๋ง งั้นก็ใส่ไปเลย นี่ไง ระเบิดแล้วตูมตาม โห แม่ง หนังโป๊ หนังโป๊ โห เป็นไง เป็นไง ก็ดีนะ คิดออกแล้ว ทำฮีโร่กันดีกว่า เอาเป็นหนังเลย พร้อมกันเจ๊เอาแล้วเลย ไอ้ตอนนี้จะได้ยินอย่างที่ว่ามีเสื้อผ้า โอเคเมืองนี้จะช้า เฮลิคอปเตอร์ฉันวาดเองฉันวาดเก่ง นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆเรียบเรียงนะโอเค บินเลยแถวสีเขียวเนียนจัดวู้ฮู้ ส่วนนายก็เอานี่ไปทุบแล้วกัน นี่ โอเคนะไปไป พอละ ประมาณนี้น่าจะได้ทุกคนพร้อมกันยังนะ โอเคต่อหน่อยแล้วกันโอเคเอาสีเขียวมาโอเคได้แล้วนี่ เจ๋งโว้โว้โว้จะทำบ้างจะทำบ้างนี่แน่ไป นี่ โอเคโอเคโอเคพวกฉันลบก่อนต้องลบแบบนี้เหลืองขอบคุณโอ้ มาเลยมาเลยมาเลยเจ๋ง ฉันทำให้ดูนะเจ๋งเป้งไปเลยฉันนี่นะมันเรามาเริ่มต้นกันเลยเนอะเอาเลยตรงนั้นเอาตรงใส่ไอแฟตตั้งเยอะเลยอย่างนั้นแหละโคตรดี โอ้โหดู แต่เหมือนกับสมัยก่อนอันนี้แหละให้ดูเท่เข้าไว้รักษาความเป็นธรรมชาติเจ๋ง เรียบร้อยโคตรแจ่ม ช่างเถอะ มาเลย ให้ดูเหมือนฉากเมืองธรรมดาสัตว์ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ นั่นแหละใส่ลงไปนิดหน่อยนะขอบเขตการอาณาเขตว่างโย้ยชิดชัยวันนี้เหลือง ยกเลิกไปเลย มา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 ได้โปรดมาเลย เออ นี่ จะไปเมื่อไหร่เนี่ย เพิ่งยาวได้แค่5 กิโลเมตรโอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้น100แล้วดูกันเลย มันจะชัดแปลกๆกันเนี่ย นั้นเรามาดูกันดีกว่านะไม่ต้องห่วงดูหน่อยสิ ใครใส่เอฟเฟกต์ติดกิจเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่ของฉันแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวมาไม่ได้ทั้งนั้นเฮ้ย เราทำพลาดเราไปดูกันแก้ไขกันเลย ทำยังไงดีนะ คิดออกแล้วนี่พวก เรามาเอาแอปกิจออกดีกว่าไหมให้มันดูแบบไม่มีอะไรเลยเอาไปเอาออกแล้วเอาเอฟเฟกต์ออกโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาออกให้หมดเลยเจ๋ง เจโด มาแล้วว้าวได้แล้วเหรอ บอม ทุกคนนั่นมันนายนี่นะนี่แหละถึงจะบอกสมจริงสักหน่อยอ่ะนี่นะทุกคนมาแล้ว ว้าวดูนั่นฉันสิฉันเดินเงกเลยเจ็ด ดูนั่นสินั่นฉันนี่นะ ว้าว นี่ นี่ ได้เกิดแล้ว เขาฮีโร่ช่วยมือไว้โอ้โหฮีโร่นั่นนี่ได้แซมฮีโร่ด้วยโหมันยังเจ๋งอ่ะนี่เลยคือเรื่องแอนิเมชันที่แท้ true วู้ฮู้ ฮะ ดีมากเลยพวกนายทำได้ดีมาก ดีมาก นั่นนายเหรอเปล่านะ ทำได้ดีมากเลยหวัดดีตัวฉันหวัดดีเช่นกัน หวัดดีเหรอ ตัวฉันเองเหรอเฮ้ยทำอะไรเพื่อนแล้วน้ำมันเขียวนะนี่ก็มาดินี่นี่นี่เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยไปของแกนี่แน่นี่นี่มาเลยอย่า นี่แดงไม่นะ ก็เข้ามาดินี่เฮ้ย ทำฉันไม่ได้หรอก อย่า ไม่นะ ต้องกินให้หมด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  เดี๋ยวหยุดได้ ฮะ เฮ้ยเข้ามาดินี่แน่เฮ้ยจ้า ต้องหนเหรอนี่แน่นี่ไม่นะ เย้ลุมลุมลุมแม่งเลยลุม4-1เยอะจ้า เย้าไม่นะ ฮะมันแยกล่าด้วยเหรอ รู้แล้วทำยังไงเสียสามารถเงินได้ คงมีวิธีทางเดียวเท่านั้นนี่แน่กินซาปืนนี่แน่ฮะ เขียวนายอาวุธนั่นจากไหนน่ะฉันจะให้พวกนายไปทีละคนนะมันมีแค่นี้แหละพร้อมนะลุยเลย ก็เข้ามาเลยฉันไม่เกรงกลัวอยู่แล้วต้องเป็นยังไง มันขยายอำนาจแฮะ ก็เข้ามาดิ เย้ยออกไปนะนี่แน่นี่เอาไปกินเฮ้ยเฮ้ย เหลืองเฮ้ยทุกคน เย้ย ฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาให้ได้พวกแก นี่แน่นี่นี่เข้ามานะมานี่ เอ้ยนี่เฮ้ย มาเลยเฮ้ยอย่านี่เฮ้ยมาเลยนี่แน่ แซ็กจิ๋วว้าว เฮ้ย ปล่อยฉันนะนี่อย่าเข้ามานะ เดี๋ยวฉันช่วยแล้วนี่นะออกไปจากเพื่อนฉันนะเว้ยขอบคุณป้า ไม่นะ นี่นะ ฉันจะถีบดีแน่อย่าโอ้ย ตายไปซะอย่าไม่นะนี่นะนี่อย่าไปกินซะอย่ามีหวังบังเอิญมาแตะเพื่อนฉัน นี่ แตกซะ โอเค เยอะ เขียว นำแล้วหรือเปล่า ไม่เป็นไร แต่หมอนั่นเก่งใช่ย่อย
เข้ามาดิ อยากกินให้หมด อย่าให้เหลือเลย
ไม่ต้องจะกินให้หมดให้ได้เลย นี่ ฆ่ามัน นี่แน่
นี่ มาเลย
ฮะ คือไหมลบ เอาหน้าจอออกซะ
ข้าผู้คือยิ่งใหญ่ที่สุด ฮะ ไอ้เนี่ย
ก็เข้ามาเลย มากันเลย
น้อยแน่
คนนี้ฉันรู้แล้ว ชุดบาสไง ลืมเหรอ จริง
เฮ้ย เข้ามาได้ฮะ
ยิงเลย ยิงเลย กระหน่ำเลย
เอ้ย
นี่เลย เอ้ย นี่ เจ๋งเป้ง มาเลย
เฮ้ย เข้ามาดิ
ได้แล้ว ได้เป้าแล้ว นี่แหละ เยอะ ฉันทำเอง
เยอะ เฮ้ย เอาไปกินซะ
เฮ้ย ล่องหนเหรอ คิดเป็นหมอแล้วเก๋ามาก เฮ้ย นี่แน่
เฮ้ย มองแม่งเลย
นี่ เฮ้ย ไปกับคุยลากมะม่วงเลย ไปลากมะม่วง นี่แน่ ลุมเลย ชุดอย่างสวยงาม เป้ง เขียว
ไม่มีวัน ไม่มีทาง ข้าต้อง
ถึงมันจะพูดไม่จบแต่มันก็ไปแล้ว โอเค นั้นพวกเราก็ปราบได้แล้วใช่ไหม เจ๋งไปเลย สุดยอดเวอร์อลังการอะไรแบบนี้ ชโยโหฮิว เดี๋ยวก่อน เรามาถ่ายคลิปชัยชนะกันดีกว่า โห ฉันนี่มันแข็งแกร่งจริงเลย ใช่ พวกเราก็แข็งแกร่งหมดทุกคนแหละ ไปกินน้ำกันดีกว่านะ เพื่อนฉันนี่มันขี้เล่นจริงเลย เฮ้อ ฮะ อะไรเนี่ย คลิปคุณดีมากเลยเหรอ ว้าว เจ๋งไปเลย